สวัสดีครับ นี่คือ Nerfventory นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิว Nerf Shot Dart กัน นะครับ Nerf Shot Dart นะครับ คือกระสุนที่สำหรับ ใช้สำหรับ ปืน Nerf นะครับ ที่ใช้กระสุน Nerf Elite ทุกได้ทุกรุ่นเลยนะครับหนึ่งแพ็คเนี่ยก็จะมี สิบ นัด เรามาดูกันว่า Nerf Shot Dart เนี่ย ข้างในมันเป็นยังไง สิบนัดนะฮะ อ่ะ ดูอันนี้ที่ผมหยิบขึ้นมาสีน้ำเงินนี้คือกระสุน Nerf แท้นะครับซึ่งสังเกตได้ว่าเนี่ยกระสุน Nerf แท้เนี่ยจะมีรูอยู่ที่ อยู่ที่ปลาย ปลายกระสุนเนาะอ่ะหัวจะนิ่มนะครับ ยุบเข้าไปได้อ่ะและนี่คือกระสุน Nerf Shot Dart นะครับ ที่เราแกะกันมาเมื่อกี้ครับไซส์นะครับ เท่ากัน นะฮะขนาดหัวก็พอกันเลยนะครับผมแต่ความแตกต่างก็คือหัวของ Nerf Shot Dart เนี่ยจะเป็นหัวตันนะฮะ ไม่มีรูนะครับ กดไม่ลง นะครับผม กระสุนของ Nerf Shot Dart เนี่ยสามารถใช้แทนได้กับปืน Nerf ที่ใช้กระสุนไซส์นี้นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับแล้ววันนี้ผมผมหยิบมาสอง สองแบบมาลองกันนะครับก็คือการ ใส่กระสุนด้านหน้านะครับ วันนี้ผมเอา Rough Cut มาลองนะครับ เป็นกระสุน ใส่ Rough Cut เข้าไปปุ๊บอันนี้ผม test นะฮะ Rough Cut เนี่ยจะสามารถยิงได้ทีละสองนัด นะครับ ลองดูช็อต ถ้าทุกคนเห็นนะครับ ด้านหน้าจะมีเป้าอยู่สีแดงๆนะ ผมจะพยายามยิงให้โดนแล้วกัน โอเค เคลียร์นะครับนั่นเคลียร์ยิงได้ปกตินะครับ อ่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ Nerf ที่ใช้ magazine ครับผม Nerf ที่ใช้ magazine เนี่ย magazine ของ Nerf ออกแบบมาให้ใช้ได้กับ ปืน Nerf ที่ใช้ magazine ด้วยกันเองทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงไหน อันนี้เป็นเป็น magazine ของ Modulus นะครับ magazine ของ ปืน Retail ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือจะมีหลายๆไซส์ซึ่งใช้ด้วยกันได้ไม่มีปัญหาอ่ะ เรามาดูกันนะครับสิบนัดนะครับ ผมจะใส่ทดสอบไป สองใส่ได้ปกติครับ ยิงได้ปกติเลยนะฮะ ปึ๊บโอเค ผมใส่ไปห้านัดนะครับอ่ะครับผม อันนี้ก็จะมีเอ่อกระสุน Nerf Shot Dart อยู่ในนี้แล้วนะฮะ เสร็จแล้วผมเอาผมมีปืน ตัวคูเต็มจอ Nerf Modulus นะครับ Nerf Modulus เนี่ยเป็นปืนระบบมอเตอร์นะครับก็คือ ยิงอัตโนมัตินั่นเอง ไม่ต้องชักเนาะอ่ะเห็นไปกระบอกปืนแล้วกันปึ๊บ ขายขี้หน้าครับ เอาแล้วผมยิงไม่แม่นเองแล้วกัน ขอแก้ตัวได้ไหมอีกอีกนัดหนึ่ง นะฮะ ชึบ อ่ะเอาใหม่ ผมจะถอดข้างหน้าปืน sniper ออกนะเพื่อให้ยิงได้แม่นขึ้นนะอ่ะ ชึบโอเค เอาเป็นว่ามันยิงได้ปกติแล้วกันนะแต่ผมยิงไม่โดน ก็ กระสุน Nerf Shot Dart ครับในหนึ่งแพ็คเนี่ยจะมีสิบนัดนะครับ อ่าตรงนี้นะครับเป็นกระสุนหัวตัน ตอนนี้ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทนะครับโปรโมชั่น ก็คือซื้อสองแพ็คแถมหนึ่งแพ็คนะครับก็คือเราๆตกราวๆแพ็คละห้าสิบบาทนั่นเองเนาะอ่าครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยในช่อง Message Nerfventory ครับผม ฝากทุกคนด้วยครับ